กดกดกด ไม่โหดแต่เกรียน เดี๋ยว <laughs>
E F เดี๋ยวเจอแคนเรามั่ง
แข่งเรานี่วิ่ง
ตัวย่อแคนเราอะไรวะ
แค่
S เลยวะ
S L E S
ไม่เอาเยอะ อย่าเยอะ <laughs> ไม่เอาเยอะเยอะ
ก็ไอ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 
สามคำพอ
R มันคิดอะ S L E S Solution E-Sport
S L E F เหรอ
ก็เวลาชื่อแข่งไง S L E S จุดอะไรพวกนี้
แต่
เฮ้ยแม่งปล่อยไก่ว่ะ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อเหมือนกัน เดี๋ยวรอก่อน
เปลี่ยนเป็นอะไร
แต่จะเป็นชื่อเดิมนี่แหละ National เหมือนเดิม National เหมือนเดิมไม่อยากเปลี่ยน
ไม่หลุดด้วย
เออดี
เอ้เราจะมา test kit ใหม่กันนะครับ
ดูเบ
วันนี้ ได้
ไม่แหลกว่ะ
โอ้
สดๆได้ได้สดๆ
ปรับแพทใหม่ไม่ค่อยแหลก
ตาย
โหแมป
ได้สดๆร้อนเลยอ๋อ
ตกใจเสียงโอ
ยาวตัวหนึ่ง
เกียร์ระเบิดกด ไหน
โอ้โห
ยาวตัวหนึ่ง
อยากระเบิดเทพเจ้าไปเลย
เสียระเบิดแสบหู
โอ้ยเจ็บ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 
ยาวตัวหนึ่ง ยาวตัวหนึ่ง
หลังเอ หลังเอมี
ระเบิดครับ
ไออ้วน
เข้าเอเข้าเอไปเข้าเอไปดูบีฮะเอบีตัวหนึ่งอ่ะไปเอไปเลย บีตัวหนึ่งนี่เหรอวะ
ตัวเต็มหมดทุกคนเลย
พี่เมเต็มเต็มไหนเนาะ
เฮ้ยพี่อาร์มกู้ไปพี่อาร์มกู้หลอกพี่อาร์มกู้หลอกแล้วก็
อ๋อ ร้อยสิบบ้านเลย
กู้เลยกู้เลย
โอ้
เออเออ
ลาด
ฟอร์มเดอะฟิล
อุ้ยหมวกหลุด
เก็บสองมันไงเก็บสองโธ่เล่นอะไรกันเนี่ยพวก
พี่ทำหัวได้เลย โอ้ลุงนนท์อย่าอย่าอย่า
โอ้เฮ้ยเผลอเปลี่ยนเป็นสไนตายนะ
เจอ
มีอะไรจะได้
ระเบิดเทพเจ้ากู
ตาย
อ้าว
แล้ว
เออ
เอ้ยรำคาญเสียงระเบิดหยุดปาเถอะแม่งดังทั่วแมป แม่งยังไม่แก้บั๊กอีกเหรอ
ใครใช้สไนด์
G G M L มาจ้ะ L มา
โอ้ ของเขียว อย่าบังโอ้โหหมวกหลุดเลย
โอ้โห นางสีดาโหดเอ้ย ยิงมันยิงมันเฮ้ยเอเอเอเยอะเอเยอะ
เอสอง เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว อยู่เออยู่เอ
เออสวย
คิดใหม่มันได้ผลว่ะ
เฮ้ยขอลองใช้หน่อยดิ
นั่นไงมาแล้ว
ขอลองแตะนะขอค่าเลียก็ได้ เดี๋ยว โอ้โห เป็นบุญตามาก มีแถม มีแถมลูกโม่ด้วยเหรอ
แถมลูกโม่ให้เฮ้ยยาวยาวยาว
ยาวยาว ยาวเข้าแล้วหลุมหลุม หลุมหลุม
ดู ดีๆเดี๋ยวดูยาวให้
ดูค่ะ
นางสีดามาดูแอลมาเดี๋ยวไปดู
เฮ้ย มีคนดูแอลแล้วมีคน
ไปดูกลาง
ดูแอลแล้ว
อย่าเยอะ อย่าเยอะ กลางกลางเหมือนมา มันอยู่เชื่อมอ่ะ
ไปเอเลยเอเอเอ เออ
โดนหลัง
สวย ไม่หนักเลย มันไม่ไม่กดหนึ่งด้วย
จี เอส แม่งโหดตอนเนี้ย
อี เอส อะไรวะ เอามาให้กลัว
เออเอามาให้คิวเป็นไก่
เอาเอามาให้เราดูกลัว ไม่โหดเลย น่าจะเป็น วี ไอ พี ด้วยซ้ำ
ยามายามายามา
มันเป็นแคนของดีเจอะไรนะลืมละ
ในห้องตัวหนึ่ง
วี วี เอ็ม
อี เอฟ ก็นี่ไง มาแล้วเอามาแล้ว เอาสองเลยเก็บตัวหนึ่ง ถอยถอยอยู่ L L L หมด
สอง
L หมด L
กลางด้วย ไป L เลย
ตัวเดียวตัวเดียว L เลย L
L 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 L
ถังเขียวถังเขียว
กลางกลางละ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 
หนึ่งแล้ว
เดินไปเลย มันมา A ระวัง อยู่เชื่อม
นั่นอยู่มาบี
ห้าศูนย์ไปเลย
ไม่ตายเขา
ห้าศูนย์เว้ยห้าศูนย์เว้ย จี เอส แม่งไม่ได้ผล จี เอส ไก่
เราโหดต่างหากไม่ใช่มันไก่
อะไรอ่ะหรือลุงนนท์ตายสองทำไมอ่ะดู
แตกไปดิ
แต่ก็ที่หนึ่งแล้วกันนะอีหนู
อี เอฟตายละ
อีหนู เสียงแหลม เสียงแหลม แอลมาแล้วจากอีหนู
แอลเอ้ยยาวยาว
ยาวหนึ่งยาวหนึ่ง
เดี๋ยวไปหล่อยมันให้
ของเขียว
เดี๋ยว ไม่น่าหล่อยเลย เฮ้ย โหด
เนี่ยวะ
เดี๋ยว
มาบัว
กระโดดไม่ขึ้นเอา
ปล่อยเลยปล่อยเลยไหวไหว
ไปเลย ทางอีกทางอีกทาง
กูหน้าเด้งหน้าเด้งหน้าเด้ง
เออ
เฮียยิงไม่แตกหน้าเด้งจ้ะ
ไอ้ตัวมันไม่ได้กดไปหรอ
แบบ
ตัด L คนหนึ่งนะ
ใส่เกียร์มา
ไป A เลยไป A ไปตัด L เลย
ไปเออะไปเอ
ตัด ตัด L คนหนึ่งคิดจะตัดเอ้ยไม่ต้องคิดเดี๋ยวอาร์คใครเล่นอาร์ควะกูเล่นนี่หว่า ตัดเองก็ได้ตัด L เองที่เหลือเข้า A ไป จะไหวเท่ามันปะวะเนี่ย
อ๋อ
เอางี้ใครเกิดใกล้กว่าไปตัด L
ชิปหาย
เดี๋ยวกูได้ข่าวดีแล้วเกิดไกลเอ้ยไกล
อ้าวชิบหาย
ใครนู้นเอ้ยนู้นไกลกว่าไป
ตัดแอล
ตัด L นะ ตัด L คนหนึ่ง
เฮ้ย ระวังกลางกลาง
ตาย
<laughs> ระเบิดเกียน
ห้องกลางห้องกลางตัวนึง โอ้โหระเบิดน้ำยัดคก
ระเบิดอีกแม่ง
หลังเอทิ้งหลังเอฮัลโหล
โอ้โหเฮ้ย นางสีดาโหด อะไรเนี่ยไม่แบ่งให้เลยเนี่ยเสียเลือดฟรีๆนะเนี่ยเหลือสิบเก้าเนี่ย งกไม่รู้จักแบ่งปัน
L L
ในห้องเอมีหนึ่งตัว
สองตัวในห้องสองตัว ชุดขาวชุดขาวออกมาแล้ว
ถังขยะถังเขียว โอ้ยแม่งหลบอยู่
โอ้เลยว่าตายคนเดียวเลย
ตายสอง
โอ้ย
<laughs> หลัง
อะไรเนี่ยศูนย์หนึ่ง
ไอ้ไม่นิว
จ๋า อะไรพี่วะ ว่าไงจ๊ะ เอาบอ
จะมีใครล่ะโธ่
เอาบอ
พี่นิวน้องไปซื้ออีสปอร์ตนะ
<laughs> สีไฟ
ฮะ
เฮ้ยมันโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
น้องไปซื้ออีสปอร์ตนะ
ไม่ไม่โดดแล้ว
อะไรอะไรว่า อะไรหมู
ป้ายจะซื้ออีสปอร์ต
เออมีมีน้องมีน้องเขาถามมาว่าจะฝากซื้ออาร์อีสปอร์ตหน่อยคุยกับคุยกับฝ้ายเด็กใครจะฝากอ่ะ เอาเงียบเฉยเลยไม่
ไอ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 ปาร์กอะปาร์ก
ไปบีเลย เอเยอะบานเบอร์
โอ้ย
ไอ้ยะ
ชิชา
ไม่น่าเลย
<laughs>
เอมอโอ้โห
โดนเคมอเต็มๆเลย
เสียเปรียบแล้วเวนแล้วไง
ชิปหายแล้ว
โดนตัดไหม
เนี่ยมันระแวงแบบเนี้ยแหละพอมีเคมอ
อ้ายน่ากลัว
แบบเนียน
แต่
โหดจัง
นี่หลัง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 
แม่เจอ
อืมหืมสู้คิดไม่ได้ยะใกล้
เจอเจอแต่เทพบางยียิงแม่ง ไม่ได้เกิดยุคบางยีซะหน่อย
ก็จะไม่ตายต้องตายโห
ไม่ไหวแล้วเล่นสไนละของจริงบังเกิด
ดีดีดี
ของจริงบังเกิด
ดี
โอ้ถ้าไม่รอดนะโอ้
ดี
ถ้าไม่รอดเอาไปเลย
วัน วันไปยังวะ วัน
ไอ
วันนั้นตัวไหน
ไม่รู้ว่าจะเติมตัวสามดอกก่อนแล้วก็มาเติมตัวสามเพชรคิดคิดตั้งไป
เฮ้ ย สามดอกไหน
อย่าพูดมาก สามดอกตัวน้องเนี่ย
อ๋อดีแล้ว แต่ต้องเติมคนอื่นนะทุบฮะ
ในบีเลย
ว้าว
คนในบีโดนไปหนึ่งเม็ด
อยู่เอตัวเดียวตัวท้ายแล้ว
โอ้ยเอาสไนมาหาอะไรเนี่ย ไม่ช่วยอะไรเลย
ว้าว my god ตกใจ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในเอ ในเอหลังเอแล้ว
ไปจ้ะ
หนึ่งปากเอาดิโอ้โหโอ้โห ดิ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 
ว้าว อะไรวะเมาส์เมาส์สปินเดี๋ยว
เจ็บแล้ว เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วล่ะน่าเจ็บแล้ว
เมาส์สปินเก็บให้ได้โอ้ย
แต่ฉันจะสั่ง
ทำไมดูเราเป็นไก่ให้ทีมเลยวะตานี้เดี๋ยว
รักแต่จริง
อะไรเนี่ยทีมอะไรวะไอไอ
ลูกท้อเข้าชาย
ลืมลืมชื่อมันละ ปาร์คเออจำได้ละ
อืม โอ้เชี่ยมึง
เป็นคนลืมอะไรง่ายมาก
เอาดิแตกไปดิ อย่ามาจ่อยอย่ามาจ่อยคอย กูขี่กูด่ามึงเลย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพูดอะไร
ไม่จ่อยไม่จ่อยมาเอาบ่เอาบ่
โอ้โหใครมามีอีก
เอาบ่เอาบ่ เอาบ่ โอ้ยยังไม่หมอบจิ๊จ้
หน้าห้องไม้อะตายยังก็ไม่รู้เลย หน้าห้องไม้
โคตรโหดกระโดดยิงไอ้สัตว์เฮ้ย
บีบี
เอาบัวอุ้ยหน้าเด้งไอ้เหี้ยโอ้ยขอบคุณพระเจ้า
พระเจ้าตายแล้ว
พระเจ้า พระเจ้าตายแล้ว
ปืนของพระเจ้า
พระเจ้าตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิ เดี๋ยว
ยิงอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
ยิงกล่อง
จุดกำแพงล้วน
โอ้ เหี้ยมีระเบิดอีกกูตายเนี่ย
เลือดเหลือเลือดเหลือหนึ่งร้อยสามสองว้าว
วุ้นน้อยทำเต็มสุดยอด
ไม่โดน
อะไรวะ
ตายเหอะ
กูฝั่งนู้นมีแค่สามตัวเองเอ้ยสี่ตัวแล้ว
อะไรอะหนึ่งสี่อะไรอ่ะ เมื่อกี้ชนะกี่ศูนย์วะห้าศูนย์ปะ
ห้าหนึ่ง
ใช่ ถ้าศูนย์ไม่ใช่หนึ่ง
อ่อนให้โถ่ไอ้พวกนี้ ระเบิดแม่งโคตรเกลียดเลยเกลียดระเบิดน้ำมาก โดนทีเจ็บ
อู้เคมอเค
อู้หล่ะล่า
Headshot.
ไอ้ยะเฉยๆ
ไอ้ยะ
แตกไปเลย
จ้า
แตกไปดิ บอกแล้วเน้นศีรษะเขาไม่เน้นดอกยิงตัวเก็บให้ช็อต ไอ้ยาเฉยๆโอ้ยห้อง L L ว้าวแตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดีมั้ง
โอ้
ไม่ดีมั้ง หายโดนมีดหลัง
แต่ละ
All right, let's move out.
ของจริงของจริง
เดี๋ยวเอาวะเอาวะ
สลิมเซาเป็นไงผิวไหมล่ะ เล่นเกมแนว assassin มาเยอะไงเลยรู้ trick หลบ
แอลปาด
อาณาปัดใช่
อู้ โดนโดน
ดูบีแล้วล่ะมั้ง
บีบีระวัง L อาร์มระวัง <laughs> โดนเคมอตัวเอง
เคมอตัวเอง บายบาย
ยิง มันโล่
พี่นิว
ไง
มันอยากฟัง
พี่นิว
จ๋า
พี่นิว หัวหัวกะโหลกกับไว้
โอ้ยขึ้นมาแล้ว
Bomb has been planted.
ไปยิงมันเลย โอ้
โอ้โหโทษ
เวรแล้วไงเลือดไม่พอด้วย
อาร์ม ไปเลย
เหลือถ่วงได้แค่นี้นะเว้ย
ไปเลย วิ่งมาเลย เหล่าเลย
เอาดิเอาดิเอามาดิ
Red team win.
กูเลย
โอ้ย
ฝ่าย ว่าไง